Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag.
ไหวไหมคะ
ไหวไหมฮะ ไหวอยู่นะ
เพราะหัวใจผมยังว่างอยู่
อยากได้นาฬิกาครับ
ไม่รู้
หัวแล้วแต่จะคิด พี่จะซื้อหัว
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอ
ดีค่ะ ลีเดียค่ะ
ป้ายโตนะคะ ป้ายเล็กค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Good Morning ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะชวนไปดูกันนะคะ ว่าข้างในมีกิจกรรมอะไรกันบ้างมาเลยเราจะไปสัมภาษณ์พวกพี่เขาก่อนตามมาเลยตามมาเลย สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะคุณพี่
ยีค่ะ มาจากไคเซอร์นะคะ
ไม้ครับ มาจากไคเซอร์กันครับ
ออสครับ ไคเซอร์ครับผม
วันนี้พวกหนูมีคำถามจะมาถามพร้อมตอบยังไหวไหมคะ
ไหวไหมฮะ ไหวอยู่นะ
คำถามมีอยู่ว่าถ้ามีสินค้าสินค้าหนึ่งที่จะเลือกซื้ออะไรในตัวหนู แล้วเพราะอะไรคะเลือกเลยค่ะ ซื้ออะไรคะ
ซื้อไม่ถูกเลยเนี่ย
คะ
หัวใจครับ
หัวใจเอาทำไมล่ะคะ
เพราะหัวใจผมยังว่างอยู่
แล้วพี่ล่ะคะ
อ่าซื้อเสื้อละกันอยากใส่บ้าง
แล้วคุณพี่ล่ะคะ
อยากได้นาฬิกาครับ
ไม่รู้
จะได้มีเวลามาอยู่กับหนูไงครับ
จบไปแล้วนะคะหนึ่งบูธเดี๋ยวเราจะพาไปดูบูธต่อไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะคุณพี่
ผมโกนะครับ จากพูม่าครับ
ค่ะการค่ะจากบริษัทพูม่านะคะ
ค่ะวันนี้เรามีคำถามค่ะคุณพี่
ค่ะ
ตอบได้ไหมคะ
ถามยากนะคะ
ไม่ยากค่ะ
พี่แบบชอบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยถ้าเรามีสินค้าหนึ่งตัวหนึ่งอย่างเนี่ยคุณพี่อยากเลือกซื้ออะไรสมมติว่าเนี่ยเป็นสินค้า
พี่พี่ก่อนเนาะ
พี่ก่อนนะคะคุณพี่
เฮ้ยอย่าซื้อหมดดิ
เลือกอย่างอย่างค่ะหนึ่งอย่างหนึ่งอย่าง
คือแบบคือพี่แบบชอบสีนี้มากเลยอ่ะพี่ขอซื้อชุดนี้ได้ไหม
ได้
โอเคโอเค
ผมก็ซื้อบนเดี๋ยวผมซื้อล่าง
โอเคโอเคงั้นแบ่งกันพี่เอาบน
โอเค
พี่ขอล่าง
A few moments.
คุณลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อได้นะคะที่ร้าน Good Morning ค่ะทาง Lazada ก็ได้ค่ะเลือกไปที่ร้านมันจะมีขึ้นให้เลือกค่ะจะเป็นของร้าน Good Morning นะคะ
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the
สวัสดีจ้า
อ้าวสวัสดีครับสาวๆเจอกันอีกแล้ว
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
โอเคเอาชื่อไทยหรือว่าชื่อต่างประเทศ อ๋อโอเคเอาชื่อไทยแล้วกันนะ โอเค สวัสดีครับ ชื่อโจ้นะครับ มาจากบริษัท มิตซูบิชิ Electric Automation ประเทศไทยนะครับ อาของผมดูแลสินค้ามอเตอร์นะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดสนใจนะครับ ซื้อสินค้าได้ทาง Goodmorning
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเดียครับ มาจากมิตซูบิชิออโตเมชั่นนะครับ ดูแลเกี่ยวกับปั๊มน้ำนะครับ
ถ้าสมมติว่ามีสินค้า
มีสินค้า
ครับ
พี่อยากเลือกสินค้าแบบอย่างหนึ่งอะ ในตัวเนี้ย
ในตัวพวกหนูพวกพี่จะซื้ออะไรคะ
อะไร
ถ้าเป็นพี่นะ พี่จะซื้อหัว
หัวหัวอะไรคะ
หัว
ใช่
หัวบนหัวล่าง
หัวแล้วแต่จะคิด พี่จะซื้อหัว
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอ
เพราะว่าถ้าถ้าพี่ซื้อหัวแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่จะแปลงร่างเป็นผี
พี่ขอซื้อสร้อยของน้องครับ พี่สนใจพามากเลย
มันก็มันก็ไม่ได้มากแต่มันก็มีราคาอยู่นะ แต่มันก็มีราคาอยู่นะ
นี่นี่ นี่จบไลน์นี้เขาต้องไปซื้อสร้อยใหม่นะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่อะไรนะ คอเขียวหมดแล้ว
มาค่ะ เดี๋ยวตามไปดูอีกบูธหนึ่งนะคะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ค่ะ คุณพี่แนะนำตัวหน่อยจ้า
อ่าผมชื่อออสนะครับมิวอกกี้
ถ้าพี่เลือกสินค้าเลือกซื้อสินค้าได้หนึ่งอย่าง งานในสามคนหนูเนี้ยพี่อยากซื้ออะไรหนึ่งอย่าง
อ่าต่างหูดีกว่า
โอ้โห เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ
เอาไปฝากยาย
มันเล็กไปเหรอคะคุณพี่
ไม่อยากให้ยายเป็นสาวไง
โอ้ เร็วไป สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับ ผมชื่อแหลม total นะครับ
ค่ะโอเค
ครับผมแบ่ง total ครับ
I'ma teleport, might vanish. I'ma wake up, do damage. Join number seven, C's Bordeaux. Working all night, need more though.
ถ้าหนู เป็น ผู้
สินค้า
ใช่
พี่อยากจะซื้ออะไรในตัวพวกหนู
พี่อยากซื้อใบหน้าของหนูอ่ะ
โอ้ทำไมล่ะคะ
เพื่อว่ามันจะได้เจ็บเป็นความทรงจำในสมอง
มีสามหน้าเลยนะคะเนี่ยเลือกได้เลย
อยากได้ทั้งสามหน้าได้แหละ
โอ้ ย
หลายใจนะพี่หลายใจนะเนี่ย
หลายใจแล้วเนี่ย
พี่ให้ไปรอยยิ้มแล้วกันขอไปรอยยิ้มแล้วกันชอบรอย
โอ้คนไหนคะคนไหนคะมีสามคน
ชอบแบบไหนคะ
คนไหนก็ได้ครับที่ยิ้มเก่งๆ
โอ้อีกคนแล้วหลายใจอีกคนแล้วหลายใจอีกคนแล้ว
อยู่ด้วยกันได้นะคะเพราะว่าหลายใจเหมือนกันนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะออมนะคะเป็น เอ็ม ซี นะคะก็เป็นตัวแทนนะคะจากบริษัทกนกโปรดักต์นะคะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะเป็นผู้นำด้านระบบน้ำนะคะโดยทางเลือกที่แบบที่ดีที่สุดในประเทศ
ถ้ามีสินค้าหนึ่งอย่าง
ค่ะ
อ่ะยกตัวอย่างหนูนะ ถ้าเป็นพี่เป็นผู้ซื้อพี่จะเลือกซื้อสินค้าอะไรคะ
หน้าแล้วกันเนาะ
ทำไม ทำไมคะทำไมคะเพราะอะไร
สวย สวยเนาะเออนะคะอ่ะชมนิดนึงนะคะสวยทั้งสามคนเลยนะคะถ้าให้เลือกนะคะก็จะเลือกเป็นหน้าน้องนี่แหละนะคะน่ารักมากนะคะ
โอ้
เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะที่มีกิจกรรมนะคะที่เราพาไปชมในบูธต่างๆนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้ทางที่ออนไลน์นะคะใครอยากเจอพวกเราไว้มาเจอกันใหม่อีกสักรอบนะคะบ๊ายบาย
Lightning strikes by my window, hits my chest right in the morning.